โฟกัสกับทีมมองให้ทั่ว map อย่าหลุดไปเล่นคนเดียวเกมนี้เล่นคนเดียวไม่ได้เว้ย
มีสติมีสติ
เราไม่มีแท็บนะครับ
30 เซก
มีแผนด้วยนะไม่ค่อยใจเย็นๆโดนโบนไม่ต้องร้อง
ไอ้พูดกันด้วยนะเว้ย สามคนนั้นน่ะ
พี่โทนี่เดี๋ยวขึ้นเลยผมไม่ต้องไปผมอ่ะขึ้นเอาโซน่าแล้วก็ล้วงเข้าหลังเลยพี่
หลัง
โอแมนหมดเลย
มันมีป่านะอย่าลืมนะมันมีป่าของเรานะเล่นเล่นเหมือนเดิม ใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆแดกเกลือตัว
จะต่อยกูหรือเปล่าเนี่ย
ตายควาย
ไม่อยู่
ทำไมไม่มุดเลยอ่ะ เอาอีกแล้ว
เล่นเล่นเล่นไปเล่น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กูมากูมากูมาขึ้นไปเล่น
ลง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 
พี่แข่งพี่แข่งไปพี่แข่งไป
เหยียบขึ้นไปเหยียบขึ้นไป
กูที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่
รอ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 หน้ามีแรง
เข้าเข้าลงแข่งต่อย
เพื่อนเสกอยู่เพื่อนเสกอยู่เพื่อนเสกอยู่
ไอ้ตายนะตายนะ
มากูดีมากูดีแดงมันตายป่าตาย พี่ตายพี่ตายพี่ตาย อาเคมิอาเคมิตาย
อีเสก
เสกอยู่เสกเสกตาย
ลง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  ตอนนี้มึงได้
ลงตาย
นายถอยนายถอยนายถอยนายจะเข้า ตรงนี้ครับ เวลาพี่โทนี่เวลาพี่โดนล็อกขาพี่กดหมุดแล้วไอ้ล็อกขาจะหลุด
ไม่มุดก็พูดอ่ะ
พูดหน่อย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 
พูดหน่อยพูดหน่อยนิ้วมาหน่อยนิ้วมาหน่อย
กูอยู่กูอยู่
ยิงสาวได้ครับมันออกมาไม่ได้
บังอยู่บังอยู่บังอยู่ไม่ต้องกลัวบังอยู่บังอยู่
ยิง
หัวไหนหน่อยหัวไหนหน่อย
ใจเย็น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  ถอยออกมาถอยออกมาปั๊มใหม่ถอยออกมาปั๊มใหม่ถอยออกมาปั๊มใหม่
มันจะเข้าขวาลงมาลงมา
มองตายมองตายมองตาย
ลงมาลงมาลงมาลงแข่งต่อย
กูเพื่อนเสกอยู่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 เสกตาย
ทีนี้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 
มาแล้วตายลกตายลกตาย
มาขวามาขวามาขวา
เย็นพี่ใจเย็นเย็น
พี่เกตลึกไปพี่มันเยอะ
ไว้ไว้กูรับเพื่อนไว้ อีก1 นาทีของเกิด
รูนครับรูน
หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีนะ
เก็บรูอยู่เก็บรูอยู่กูมาให้หน่อย
ทำนะ
มาให้หน่อย
รีบัฟนะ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 
กดได้เลยกดได้เลยครับ
นายนายนายปั๊บบนนายปั๊บบน
โอเคโอเคกูเก็บล่างแล้วคนอื่นเก็บบนเลยคนอื่นเก็บบนเลย
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บได้
อีก40 วิคอเกิด มันมาเราอยู่ได้2 นาทีนะมันมาบนนะมันมาบนนะ
มานั้น ความหมดเลย
อยู่บนนะเขา set up อยู่นะเขา set up อยู่
เขา set up อยู่เขา set up อยู่กูแย่นะกูแย่นะขอเดี๋ยวมาดิ
ล่าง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 ไงล่างล่างล่างระวังระวังระวังมาให้ครับ
ไหลหล่น
จะเกิดป่ะ
อะไรของจะเกิดของจะเกิดของจะเกิด
เขาจะเกิดเขาจะเกิดหาสามีหา
มีเดี๋ยวยืมให้เดี๋ยวยืมให้ได้อยู่กู
5 วิ
ไฟไว้ผมโดนไฟไว้ผมโดนไฟไว้
ขอบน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  set up set up set up
กูไว้กูไว้มีใครมา
นัด
นัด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 คองนัดคอง
นัดไปกองครับไปกอง
พี่โน้ตทำไว้ข้างบนนะข้างบนนะข้างบนข้างบน
นะคนนะมานะข้างบนข้างบนนะ
มาอยู่มาอยู่จัดการไว้
ยืไว้ยืไว้พี่เกดพี่เกดออกโอเคของตายเราได้
ได้ครับ
ลงมา
ลงมาลงมา
ลงมาเล่นข้างล่างลงมาเล่นข้างล่าง
อัพอัพอัพเอจิกันใหม่หน่อยลุยคนกันมาเอจิแล้วพี่เกด
เฮ้ยคนพูดกันเองไม่ติดนะเหมือนว่าคนพูดกันเองไม่ติดนะ
คนพูดอะไรไม่ติดกูว่าอย่าหลุดกูว่าอย่าหลุดกูว่าอย่าหลุด
อีก25 วิกูเกิดนะ
ซ้ายบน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 
อยู่บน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 อยู่
อยู่มาอยู่มาอยู่มาอยู่
แรงนะแรงนะไปหน่อยไปหน่อยเดินการเดินการ
เซอยู่เซอยู่เซอยู่
ไอ้มันเหี้ยเจ็บที่
ชีวิตตาย
มาอยู่มาอยู่โยนจะฉีกเยอะจะฉีกเยอะพี่
โซนไว้อยู่โซนไว้
โอ้โห
มาไว้มาไว้แล้วกินไป
พี่ท็อปกูมาแทนผมก่อนนะ
ได้
มันมีอะไรอยู่ข้างหลังนะ
เออช่างมันได้
ลบลบลบเอาลบก่อน
มีหลังสุดเลยเหรอ
เออเนี่ยกี้อยู่กี้อยู่
เฮ้ย
กี้อยู่มันถอยขวาแล้ว
ตาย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 
กลับมาเก็บรูนกลับมาเก็บรูนกลับมาคุมรูนกลับมาคุมรูน
มากูหน่อยมากูหน่อย
รีบัฟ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 
มากูหน่อย
ได้รูนครับ
ข้างล่าง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าขวาบนขวาบนขวาบน
ขวาบนขวาบนขวาบน
เก็บลูกบอลหน่อยโอเค
มาหน่อย
อยู่อยู่อยู่
วิมันถือสองมืออยู่นะวิถือสองมืออยู่นะ
เอบี
นะ
เฮ้ยเขาไล่ skill แล้วนะเขาไล่ skill แล้วนะ
เอบีแล้วมาแล้วพี่เกด
โอเคสวย
ใบนะติดใบ
ใบใบใบ
แก้ใบแก้ใบกันด้วยแก้ใบกันด้วย
แล้วปั๊มลึกแล้วปั๊มลึก
กูหาช่องเล่นอยู่กูหาช่องเล่นอยู่
พีโดนแล้วพีโดนแล้ว
มาอยู่
ผมไม่หลบ
วิเราตาย
ไปเล่นไปเล่นได้มันลึก
นิวมาอย่าลืมนิวมาอย่าลืม
มาอยู่มาอยู่
เฮ้ยพีพีนิวมานะพีนิวมานะ
ลบไปข้างหน้านะไปผม
ลงมาถอยลงมาอย่าลืมเว้ยอย่าลืมเว้ย
มา
อีก30 วิไอ้นี่เกิดนะ30 วิไอ้นี่เกิดนะ
เอบีวิหน่อย
คองจะเกิดนะคองจะเกิดนะคองจะเกิดนะ
เอบีละเอบีละ
มันจะเข้ามันจะขึ้นมันจะขึ้นกันไม่ให้อยู่
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เบอร์เสกอยู่เบอร์เสกเสกตาย
มาหน้าเลยมาหน้าเลยหลังไหนอ่าไปนะ
โคนโซนไปแล้วนะ
ต่อยไหนต่อยไหน
เล่นได้มีใครเล่นได้นะ
14 วิ14 วิของเกิด14 วิของเกิด
กลับมาจมโคนกลับมาจมโคน
มาอยู่มาอยู่พี่น็อตใจเย็น
6 วิของเกิด6 วิของเกิด6 วิของเกิด
เก็บรุนกลางได้
2 1
พี่เร็วพี่
เก็บรุนกลางได้แล้วนะครับ กูได้อันนี้เดี๋ยวกูกลับไปเติมปั๊มนะกูกลับไปเติมปั๊มนะคนนะ
ยิงอยู่ยิงยิงยิงคออยู่ยิงคออยู่
อยู่สองมันอยู่สองมัน
ทำไว้ทำไว้ทำไว้ได้อันนี้ออฟฟิศเดินด้วยกันเดินด้วยกันไม่อย่าหลุดไม่อย่าหลุด
เอวีบาท
เอวีแล้วเอวีแล้วเอวี
ไปหมดนะไปหมดแล้วไปหมดกูเติมของนะกูเติมของนะมึงยื้อไว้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 
เติมด้วยนะ
เดี๋ยวเยลโล่มาแน่
อยู่มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมัน
เออรอคนรอ
เดี๋ยวจะเกิดประมาณ
ดีแต่มาก
รอคนมา
ครับ
อีก1 นาทีรูนกลางเกิดนะ1 นาทีรูนกลางเกิด
ไหนหมดเลยวะ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
มึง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 ฟังก่อน เขากดออกแล้วใจเย็น เดี๋ยวเอาใหม่ เขาติดใบแดงเขายอมเขายอม
อะไรวะ
ไม่แดง
เขาติดใบแดงด้วย
ชนะนะ
เออรอบนี้เราชนะ
ต้องชนะแหละว่าติดใบแดงด้วย
ใช่ออกเลยออกเลยออก
ออกเลยออกเลย
ออกเลยเหรอ
ออกเลยออกเลย
แต่รอเกิดอีแต่ต้องรอ
ไม่เรารู้ว่าอีกทีเดี๋ยวผมจะรู้ว่าของเกิดอีกทีประมาณไหน
อีกมันจะเหลือ1 นาทีมันจะเหลือ1 นาทีมันจะเกิดกูท่องจำทั้งวันแล้ว
รอใบแดง
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนตัวไง
เดี๋ยวมึงดูอีก20 วิรูนกลางเกิด
เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนน่ะ
เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่าง
ปืนปั๊ม